สวัสดีค่ะเพื่อนๆฐานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้กันนะคะ เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์ดีนะคะ ดกมากเลย นี่แล้วก็ ดกแล้วก็ฝักยาวมากนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ยาวแค่ไหนมาดูกันนะคะ นี่ ยาวมาก ยาวได้เป็นเมตรเลยนะคะ แล้วก็เขาติดฝักดกมาก ถั่วพันธุ์นี้เขาจะทนค่อนข้างจะทนแล้งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะทนแมลงด้วย อันนี้ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ เราจะปลูกเก็บเพื่อขยายพันธุ์กันนะคะ จะไม่เก็บกินเนาะ เนี่ย ติดช่อดกๆแบบนี้เลย นี่ปลูกไว้ประมาณ 25 ต้นนะคะ ฝักเยอะมาก แล้วก็อันนี้เริ่มมีแก่บ้างแล้วนะคะ ตัวนี้เราเก็บไว้ขยายพันธุ์คือ ดกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ แล้วก็รากพื้นแบบนี้เลย ยาวมาก ตรงเนี้ยมดคันไฟก็เริ่มมากิน เพราะเราไม่ได้ฉีดยา เนี่ยฝักเริ่มพองแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวพันธุ์ดีไม่มีชื่อนะคะ เพราะเป็นการขยายพันธุ์ใหม่ อันนี้ก็เริ่มจะแก่แล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บพันธุ์กัน นี่นะคะ พันกันเลื้อยแบบอีลุงตุงนางมาก นี่ด้านนอกนะคะ มีแมลงเริ่มมากินยอดเขา ยอดเริ่มเหี่ยวนะคะเนี่ยเขากัดกินตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ดกเหมือนกัน ดูค่ะ ด้านในจะย้อยลงมาแบบนี้เลยตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะ ดกจริงๆ อันนี้กองอยู่ที่พื้นเลย ถั่วชนิดนี้ติดดอกแล้วก็ติดฝักไวมากนะคะ ปลูกประมาณ1 เดือนก็จะแบบคือโตไวแล้วก็เริ่มติดดอก หลังจากนั้นก็พอติดฝักแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย คือดกจนถ้าสมมติเราปลูกทานเองที่บ้านก็ทานไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาก็พองเร็วเหมือนกันเนาะ เนี่ย พอดูความยาวค่ะ แล้วก็ความดกของเขา เป็นช่อแบบนี้เลย ด้านในเราเข้าไม่ได้นะ เพราะฝักย้อยเต็มเลย อันนี้เราจะเก็บขยายพันธุ์อย่างที่บอกนะคะ รุ่นนี้จะไม่กิน ถ้าใครสนใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ มีเมล็ดพร้อมส่งนะคะ สามารถที่จะเก็บขยายพันธุ์ต่อได้แบบไม่กลายพันธุ์แล้วก็ไม่สิ้นสุดนะคะ หนึ่งฝักก็จะให้ประมาณสัก10 เมล็ด เพราะว่าคอเขาใหญ่เหมือนกันเนาะ หวานกรอบนะคะ เพราะว่ารุ่นที่แล้วกินไปแล้ว รุ่นนี้ยังไม่ได้กินเลย <laughs> เผื่อใครสนใจนะคะ ลองทักทายกันมา ทักทายไปทางเพจได้นะคะ ชื่อเพจเดียวกับช่อง YouTube ค่ะ ฐานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะ 0847105675 นะคะ โทรมาได้เลย มีเม็ดบริการพร้อมส่งนะคะ ก็สำหรับที่สมาชิกเกษตรกรที่ต้องการนำไปต่อยอดได้นะคะ ปลูกต่อยอดแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ต่อ ฝั่งนี้ก็มี ด้านนอกก็มีนะคะ เนี่ยกำลังติดฝัก ถึงด้านบนเลย คือเขาสามารถติดฝักตั้งแต่โคนเลยนะคะ นี่ค่ะ ติดฝักตั้งแต่ตรงโคนแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นไปถึงด้านบนเลย แล้วก็เขาอายุยืนนะคะ หมดรุ่นเนี้ยก็จะมีอีกรุ่นใหม่ออกมาอีก คลิปนี้ทำคลิปสั้นๆมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักถั่วฝักยาวกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักทายไปอย่างที่บอกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยค่ะ ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ